น้อง เมื่อนี้สิพาไปเบิงชีวิตของลิซ่า ลุงพระชานพาเบิง Channel มาแล้วมาแล้ว ไปเบิงชีวิตลิซ่าหมาตัวนี้หน่อย สวัสดีค่ะ แฟนเพจเร็วๆลูก สวัสดีค่ะ หนูชื่อลิซ่านะคะ เออ เนี่ย ไป ไปเบิงชีวิต ของนางครับ สองสามหนึ่งอึ้งอย่าดีใจ ดีใจ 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 ดีใจที่ได้เจอกัน ตึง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 จุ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 ง จุงจุงจุง เฮ้ย เออโอ้โอ้โอ้ โอ้ ดีใจเหรอ ดีใจใช่ไหม ดีใจใช่ไหม โอเค โอเค โอ้ดีดีอืม ดีใจ ดีใจอืม ไป ลงก่อน ลงก่อน เออ นั่งที่ นั่งที่ นั่งที่ตัวเอง อ่า ขึ้นไป ขึ้นไปนั่งที่ตัวเอง เออ เออ อ่า ไป พาเที่ยวรอบบ้านเร็ว เออ ตรงไหน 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 จะให้ไปทางไหน โน่นไปตรงโน้นหลังบ้าน หลังบ้านโน่น หลังบ้านเลย โน่นหลังบ้าน ไป เดินไปโน่น ไป พาไปเที่ยวหลังบ้านหน่อย เร็วๆ นี่ขึ้นบันได ลิซ่า ลิซ่า นี่ ขึ้นบันได นี่นี่ มาแล้ว มาแล้ว มา เร็วๆ ขึ้นบันไดมา อืม นะพาเที่ยวรอบบ้านหน่อยสิ มีอะไร อืม มีอะไรบ้าง อยู่รอบบ้านนี่ โอ้ ไหน มันมีอะไร หาอะไร อืม อันนี้ป่าสวนกล้วย แห้งเลย มีอะไรไหมลิซ่า เจออะไรไหม อ้าว มา ไม่มีก็กลับมา ไม่มีก็กลับมา ไม่มีอะไรก็กลับมา เร็วๆ มา ลิซ่า มา มาแล้ว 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 มาเด้อ ลิซ่า มา come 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 here come here please ลิซ่า come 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 มา เร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยวมาเออ ออกมา อืม ไปอืมครับ อ่าวิถีชีวิตของลิซ่านะครับ เห็นเพื่อน เห็นเพื่อนเห็นเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนลิซ่าเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่นอกบ้านเพื่อนอยู่นอกบ้านเลย เพื่อนอยู่นอกบ้านใช่ไหม ใช่ไหมครับ อยากไปหาเพื่อนใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ยอ้าวอยากไปหาเพื่อนใช่ไหม อยากไปหาเพื่อนใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ